ไม่อยากบอกเลย หลายโรงเรียนเอาข้อนี้ไปออกน้องครับ นี่เป็นข้อสอบของอเมริกา พี่ก็ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่านะครับนะ แต่ว่าข้อนี้พี่แปลใส่ชีตได้เรียบร้อยแล้วทำจริงๆไม่เกินครึ่งนาที แต่ ต้องเป็นศิษย์สำนักช้างน้อยนะครึ่งนาที ถ้าเป็นคนทั่วไปทำได้แต่อาจจะใช้เวลาสักนาทีกว่าๆ เพราะต้องไปหาค่าของไซน์15 องศา ทุกคนดูนี่ จะได้ไม่เสียเวลาทุกคน ตัวนี้ทำยังไง ใครที่เป็นศิษย์สำนักช้างน้อยได้เปรียบมาก ใครที่ยังไม่เคยรู้ก็รู้วันนี้ซะ ทุกคนฟังพี่ ตัวซ้ายกับตัวขวาเท่ากันไหม ตัวซ้ายกับตัวขวาเท่ากันไหม ไม่ต้องคิดเยอะเท่าเด็กเพราะพี่เขียนอะไร เท่ากับ เห็นป่ะ เขียนเท่ากับบางคนบอกหนูเห็นไม่ชัด พี่ช้างเขียนเท่ากับเล็กเกินไป ตกลงเท่ากันไหม เท่ากับตัวเท่าควายเลยน้องครับ เห็นป่ะทำไมเท่าน้อง พี่เอา720 องศาสีเขียวเนี่ยมาลบ ค่ามันทำไมถึงเท่าเดิม หนูจำไว้นะ มุมหลัง อัตราส่วนตรีโกณหรือมุมหลังฟังก์ชันตรีโกณมันลดได้เพิ่มได้ หนูมีสิทธิ์เอามุมมาบวกก็ได้ เอามุมมาลบก็ได้เนี่ย หนูจะอย่างนี้ก็ได้นะ นี่หนูดูนะ หนูจะบวกเข้าไปก็ได้นะ ปุ๊บอย่างนี้ก็ได้ ค่าก็ยังเท่าเดิม ถ้าหนูไม่บวก หนูก็ลบ น้องครับ ค่าก็ยังเท่าเดิม แต่มุมที่หนูนำมาบวกลบ ต้องเป็นจำนวนเต็มรอบ รอบหนึ่งมัน360 องศา 720 องศาเนี่ยมันกี่รอบ 2 รอบเข้าใจไหม หนูเอา 3,600 องศามาลบก็ได้ 3,600 องศาคือ 10 รอบ รอบหนึ่งเนี่ยมัน 360 องศา ถ้าพูดเป็นพายรอบหนึ่งก็2พาย 2 รอบก็4พาย 3 รอบก็6พายก็ว่ากันไป ถ้าหนูเอามุมเต็มรอบแบบนี้มาลบค่าเท่าเดิม และณบัดนาวเหลือเท่าไหร่แล้วณบัดนาว 705 ลบ 720 เหลือลบ 15 อกอีแป้นเล่นเข้าซอกตึกไซน์ของมุมติดลบไซน์ลบซีต้าได้ใครนะ ลบไซน์ซีต้าถ้าใครเรียนกับพี่พี่ให้ท่องว่าอะไรครับมุมติดลบ cos กับ sec ไม่ต้องเติมลบที่เหลืออีก4ตัวเติมหมดเราฉลาดเราก็ท่องตัวที่ไม่ต้องเติม มุมติดลบ cos กับ sec ไม่ต้องเติมลบมุมติดลบ cos sec ไม่ต้องเติมลบมุมติดลบ cos sec ไม่ต้องเติมลบทุกคนดูนี่ ลบลอกมาทุกคนเห็นนี่ไหม เห็นที่พี่ใส่เครื่องหมาย อะไรครับเร็ว เครื่องหมายเจษฎาพรสีเขียวนี่ไหม ติ๊กเห็นไหมติ๊กเจษฎาพรผลดีติ๊กเขียวตัวนี้ถ้าใครจำไซน์15ได้ทุกอย่างจบสิ้น ใครจำไม่ได้เชื่อพี่นะครับควรจะจำไว้นะครับไซน์15คือ รูท3ลบ1 ส่วน2รูท2จบเลิก น้อง ถ้าศิษย์สำนักช้างน้อยจบเลยหนูไม่สะใจหนูเอารูท2คูณบนคูณล่างทำส่วนให้เป็นจำนวนเต็มข้างบนจึงกลายเป็นไกครับเอารูท2คูณบนคูณล่างข้างบนจึงเป็นรูท6ลบรูท2ข้างล่างกลายเป็นไกครับเร็ว2รูท2คูณรูท2จึงเป็นส่วน4เอาลบดันเข้าไป ลบดันเข้าไปจึงกลายเป็น รูท2ลบ รูท6ทั้งหมดส่วน4ทุกคน ถ้าศิษย์สำนักช้างน้อยใครที่เรียนกับพี่อยู่น้องก็จะตอบตัวนี้อย่างรวดเร็วว่องไวเพราะน้องจำตัวนี้ได้ถูกไหมนี่ไงตัวนี้น้องครับเนี่ยน้องจำได้ก็จะประหยัดเวลาแต่ถ้าใครจำไม่ได้ก็ต้องหาไซน์15พี่ก็ถึงบอกไงก็จะเสียเวลาตรงนี้ไปประมาณเกือบเกือบนาที